อันนี้เราจะทำโจทย์ปัญหาการบวกก่อน เขาให้ทำโจทย์ปัญหาการบวกและการลบ
ครับ ครับ
ถ้าการบวกก็คือ สามบวกอะไรจะได้ยี่สิบ อ่ะ ต้องเขียนตัวนี้ก่อน สาม
สาม
บวกช่องว่าง
บวกช่องว่าง
อ่ะ เขียนก่อน
สามบวก
ช่องว่าง
ช่องว่าง
เท่ากับ
เท่ากับ
ยี่สิบ
ยี่สิบตัวน้อยก็จริงอยู่นะนี่ก็เห็นชัดอยู่
สามบวกช่องว่างเท่ากับยี่สิบ
ครับ
อ่ะ ขีด ตรงนี้ สาม
สาม
บวก
บวก
อ่า เอาลองบวกดูซิ มี มีอยู่สาม เอามาก่อนสาม เอามาก่อนสาม มีแล้วสาม อ้าว มานับ นับให้ถึงยี่สิบ เอามาเพิ่มให้ถึงยี่สิบ
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
เท่าไหร่ทั้งหมด เท่าไหร่นับดูซิ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดครับ
สิบเจ็ด อ่า สามบวกสิบเจ็ด
สามบวกสิบเจ็ดเท่ากับ
เท่ากับ
ยี่สิบ
ยี่สิบ อ่า ข้อนี้ตอบยี่สิบ เขียนว่าตอบ
นี่เหรอตออบตอบตอ
ครับ เอ้ย ไม่ใช่ตอบยี่สิบ
อ
ตอบสิบเจ็ด พูดผิด ตอบสิบเจ็ด
อ บอตอบสิบเจ็ด
อืม
ตอบสิบเจ็ด
เข้าใจไหมเนี่ย สามบวกอะไรได้ยี่สิบ เนี่ย
สามบวกช่อง
เขาบอกน้ำหนัก น้ำหนักเต็มอยู่ยี่สิบโลแล้ว
พ่อมันเหมือนมากเลย
เออ มันเพิ่มเท่าไหร่ถึงจะได้ถึงยี่สิบ
เพิ่มสิบเจ็ด
เพิ่มสิบเจ็ด อ่า ต่อไปจะไปทำปัญหาการลบ
ลบ
เขียนเหมือนกันนี่ แรกเกิด เขียนเหมือนกันนี่เลย โจทย์เหมือนกัน
ลอเอ
อ่ะ เขียนข้างบนนี่การบวก เขียนข้างบนนี่การบวกก่อน เขียนตรงเนี้ย ไม่ต้องลบ
โอเคเขาลบอันตัวนี้ก่อน
ไม่ต้องลบหรอกตรงเนี้ย
ฮะ
การบวก เขียนตรงนี้การบวก
การบวก
เนี่ยตรงเนี้ย
ตัวนี้เหรอ
ตรงบรรทัดเนี้ย เขียนให้ตรงบรรทัด
กอารอการเหรอ
อ่า
ไม่เข้าใจนะ
ไม่ต้องเขียนก็ได้ อ่ะ เขียนตรงนี้นะ แรกเกิด
รอเอเลเลกอแรกกอเออดอเกิดกอเอ
อืม
วอแก้ว
อืม ดูข้างบนนี่ แก้วตา
กอเอวอแก้วไม่โทแก้วตออา